ดีวิทยาบาลและวิธีเรียบง่ายแล้วก็เพชรพารวยนะครับพี่น้องครับวันนี้เข้ามาสามช่องนะครับพี่น้องครับ
สว ค่ะ
สามช่อง
มีโอกาสได้เดินทางมา หาช่างจรวดนะครับ เพื่อจะมาตามแนวทางนะครับ พี่น้องครับ <laughs> ตามเล่าคำโค้งนะครับพี่น้องครับสองล้านผ่านตลอดช่างจรวดนะครับพี่น้องครับ
ครับ
สวัสดีครับท่านช่างจรวดครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดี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 ครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
ขอบคุณทุกช่องสามช่องที่มาถ่ายทำวันนี้ สองที่สิบแปดผ่านไปก็ถือว่าโชคดีหลายคนเนาะ
ครับผม ครับถือว่าสอบผ่านเนาะท่านเนาะ
สอบผ่านเลย <laughs> สี่รอบห้ารอบ
ครับผม
สี่รอบ
แต่ว่าเพชรพารวย นารีภักดีนี่ หะ หายไปโดนค่ะ กำลังเพิ่งมาอีกรอบเนาะค่ะเนาะ
เออว่า
หายไปนาน
ค่อยๆว่ากันไป
หายไปนานเลยเนาะ
ค่ะหายไปโดน
ก็ อยู่ๆมาถึงสองสิบเก้าเลยเนาะตอนนั้นเพชรพารวยน่าจะมาถ่ายสองที่
ครับ สิบเอ็ดสิบอ๋อ
แปดที่เก้า ประมาณนั้นเนาะแปดเก้า
เริ่ม เริ่ม
เริ่มแปดเก้าโอ้แล้วก็มีที่สองที่สามที่แตก
เริ่มแรกเลย เริ่มเริ่มแรกเนาะ
สี่รอบ
แล้วก็หายไป หาย ไปหลายเดือนอยู่
ไปไป เรียนติดพระอยู่
อืม
ค่ะ
หลายเดือนเนาะ
หลายหลายที่นะ ก็
อะ แต่งวดที่แล้วนี่ช่างของช่างเข้า
สอง
เข้าบ่
เข้า
ลาวก็เข้า หวยใหญ่ก็เข้า
ใหญ่เข้า
ครับ
ไม่หัวใหญ่ตัวแรกว่าจะปล่อยเป็นเลขที่เขาฝากมา
อืม
แต่ก็ขอดูก่อน ว่า
ครับ
ขอดูก่อนว่าเข้าไหมก็เข้าเข้าหกสาม
ค่ะ
ใช่สามตัวตรง เลขเลขไทยก็คือมา สามหาง แต่เขาตัดหน้าตัด ตัดให้ สามชุดสามหางเนาะสามชุดสามหาง
ครับผม
เขาว่าเข้ามาเจ็ดรอบเลยนะเขางวดที่แล้วว่าเข้ามาหกรอบ
โอ้โห สุดยอด
ก็เลยว่าเดี๋ยวจะเก็บไว้ให้ เอฟ ซี ปล่อยแน่ๆแหละวันนี้แหละแต่นี้ก็ปล่อยของเวลาก่อน
ครับผม
ถ้า
อืม
ถ้าเลขไม่ตรงจริงยังจดไม่อยากจะจะเอามาปล่อยให้เนาะ
ใช่
ก็เลยรอรอดู รอรอดูก่อนแต่แล้ว
แต่งวดเมื่อกี้นี่เข้าไหมครับผม
เข้าหกสาม
อือหือ
พี่สาวได้ร้อยหนึ่ง
อย่างนี้
อืม
ลูกน้องได้คนละร้อยคนละห้าสิบบาท
เออ
เลยอ่ะทางนั้นก็รอบนี้เลยได้โอกาสปล่อยเลย
ครับผม
เลขซองล้านก็งวดที่แล้วก็ก็เข้า
เออเดี๋ยวอธิบายให้
นี่
เดี๋ยวให้อธิบายให้ เอฟ ซี ฟังหน่อยครับ
ที่สอง
ซองที่สิบแปดก่อน
ซีใหม่เนาะ
ซองที่สิบแปดก่อนซองที่สิบแปดเดี๋ยวว่าถ้าใครได้ดูคลิป เปิดวันที่แปดเนาะ
ครับ
เข้าเก้าห้า วันที่สิบเอ็ดหลุดวันที่สิบสามเข้าเก้าหนึ่งสี่สาม วันที่สิบห้า ไม่เข้าเอ๊ะเดี๋ยวที่สิบห้าหลุด สิบแปดเข้าเก้าห้า
เก้าห้าอีกรอบ
กี่รอบ
เก้าห้าเข้าสองครั้งเนาะท่านเนาะ
เก้าห้าเข้าสองครั้ง
ครับผม
เก้าหนึ่งเข้ารอบหนึ่งสี่สามเข้าทั้งหมดเข้าถ้าตีรวมเข้าสี่ครั้ง
แต่รอบที่
ก็เท่ากับสอบผ่านอยู่
รอบสุดท้ายเกือบแตกสามตัวนะท่านเนาะ
กี่รอบ เกือบแตกสุดท้ายเกือบแตกสามตัว ถ้าถ้าออกศูนย์แปดมาเนี่ยได้ถ้าออก
อืม
ศูนย์แปดสองเจ็ดได้นี่ศูนย์แปดสองเจ็ดได้แตกสี่ตัว เกือบเกือบเราเราลุ้นกันซองที่สิบเก้า ถ้าเปิดวันศุกร์ที่ไร ออกทุกที
ฟังทุกทีนะท่านเนาะ
นั่งตรงนี้แล้วนั่งที่อื่นไม่ออกนั่งตรงนี้ออก
ไม่ออก โอ้
<laughs> ต้องขอบคุณช่องเพชรพารวยที่มาใหม่วันนี้
ค่ะ
นานแล้วไม่ได้เจอกัน ใครที่อยากดูก็ในเพจก็มี
ครับ
นารีภักดีหรือเปล่าไม่รู้
ค่ะนารีภักดี
นารีภักดีคนติดตาม
ซองหนึ่งนี่สิซื้อได้ทั้งหมดกี่งวด
อืมอธิบายให้ เอฟ ซี ฟังใหม่นะครับ
คือคือซองล้านเนี่ยจุดกำเนิดแรกเนี่ย มัคทายกจากฝั่งลาวที่เป็นเสี่ยวกันเพื่อนกันเลยข้ามมาฝั่งไทยเขาจะข้ามมาสิบห้า สิบห้าครั้งไอ้สิบห้าวันข้ามมาฝั่งหนึ่ง
ค่ะ
มาครั้งหนึ่ง ก็เท่ากับ เลขลาวเนี่ยสิบห้าวันได้หกรอบ ซองหนึ่งได้หกรอบ
ค่ะ ซองหนึ่งนี่ให้ซื้อหกรอบ
แต่ซื้อตัวเดิม
ค่ะ ซื้อซองที่ปล่อยวันนี้คือต้องตาม
ครับหกรอบ
จันทร์พุธศุกร์จันทร์พุธศุกร์
เออเออจันทร์พุธศุกร์จันทร์พุธศุกร์
ค่ะต้องตาม
ครับ แต่แต่
จันทร์พุธศุกร์จันทร์พุธศุกร์
ใช่แต่ว่าจะข้ามไปข้ามมาทุกวันเว้นวันไม่ไหวเนาะ
ค่ะ
แต่ซื้อซื้อหกตัวนี่หกรอบ แต่แต่ละรอบก็ให้เน้นชอบตัวใดถึงก็เน้นตัวนั้น
ค่ะ
ก็จะมีการเน้นทุกรอบว่าเรา เราชอบตัวไหนก็เน้นตัวนั้นแต่ให้ซื้อทุกตัว
ค่ะ
เอฟ ซี ที่ซื้อประจำหรือ เอฟ ซี ใหม่ก็จะ บางคนเขาตัวออกแล้วก็ไม่ซื้อเหมือนเก้าห้าถ้ามาออกอีก
ค่ะ
ใช่
ครับแต่ส่วนมาก จะออกตัวตรงมากกว่าตัวกลับ อันนี้ส่วนส่วนมากนะถึงถึงออกตัวตรงมากกว่า บางคนก็จะซื้อตรงไม่ค่อยได้กลับ แต่ถ้าตัวเน้นตัว ลาวจะเน้นเน้นตัวหน้า อย่างตัวเน้นสิบ สมมติถ้าซื้อเก้าหนึ่งยี่สิบ
ครับ
หนึ่งเก้าตัวสิบ ถ้าซื้อเก้าห้ายี่สิบ ห้าเก้าสิบ เนี่ยเนี่ยถ้า ถ้าถ้าใครยังยัง เอฟ ซี มาใหม่เนาะ ครับแล้วก็ เก้าหนึ่งแปดสองที่สิบแปดไปออก ลาวอะไรนะ
อ่า เขาเรียกว่าเราอะไรอะอีกเราสตาร์หรือเรา
ที่ว่า
ลาวสตาร์
อะไรหรือ
เก้าหนึ่ง
มี
อะไรเนี่ย
แปดตรงๆเลย
มีคนถูกสามตัวตรง
โอ
ใช่ครับ
้
แต่ผมจำชื่อเขา
ร่วมซองมา ให้พระอาจารย์ด้วยก็ดีใจครับ
ครับ
ก็ก็ฝากไปแล้วก็ถือว่าก็ถูก ถูกเก้าห้าด้วยแล้วก็ถูก
ถูก
เก้าหนึ่งแปด
ใช่ถูก
สามตัว
อืม
ถูกสาม
ตรง
สามตัวตรง
ตัวตรง
น่าจะหลายบาทอยู่จำนวนเงินเยอะเหมือนกันแหละ
ครับ ครับ เยอะเหมือนกันเขาน่าจะถูกเยอะครับ
เยอะ ถูกเยอะ
ครับ
ถ้าโอนพระอาจารย์มา ยอดเงินนั้นนี้ก็ถือว่าถูกเยอะเลยแหละครับ
ครับ
ก็แสดงความดีใจด้วย เดี๋ยวเรามาลอง ลุ้นซองที่สิบเก้า คือซองซองหวยซองล้านผ่านตลอดอะ หนึ่งล้านกีบเท่ากับหนึ่งพันห้าร้อยเกือบพันหก อยู่ยงคงกระพันมาถึงซองที่สิบเก้าก็ถือว่า <laughs> ตอนแรกคิดว่าซองเดียวจอดแล้ว <laughs> แรกที่มักทายกเอามาฝากบอกว่า เพื่อนเพื่อนกันเราเห็นออกคลิปหวยฝั่งไทยเนี่ยแล้วคนไทยเราก็ชอบ เลขนี้ด้วยเขาก็ฝากผมว่าโอ้ ถ้าถ้าซองแรกไม่ออกเนี่ยซองเดียวจอดนะไม่ <laughs> นี่มาก็คืออยู่ยงคงกระพันมาถึงซองที่สิบเก้า
อืม แล้วก็จะต่อต่อต่อไปนะท่านเนาะ
ครับ เอฟ ซี ก็เมื่อกี้ก็โทรมาหลายสายบอกว่า
อืม
ได้ยังซองใหม่ได้ยังซองใหม่ได้ยังซองใหม่ได้ยัง
ครับ
ถ้านับตั้งแต่เช้ามาไม่ต่ำกว่าสี่ห้าถึงห้าร้อยสาย
ครับ
โอ้โห
ครับ เอฟ ซี ไปจำอยู่ประมาณ สามพัน คนนะ ออกคลิปทุกรอบ อย่างน้อย สามพัน ขึ้นเพราะว่า เอฟ ซี ที่อยู่ในในไลน์ผมสามพัน คน
ครับ
เขารอดูอย่างน้อยก็ต้องสาม สามคนขึ้นสามพันคนขึ้นอันนี้ไม่รู้นะคือปกติก็อยู่ในในประมาณนี้
ครับผม
ครับ ก็ถือว่าเข้าสี่รอบห้ารอบก็ก็ดีใจด้วย ครับ เราก็จะมาลุ้นรอบนี้น่าจะเป็นวันที่ ยี่สิบสอง ยี่สิบห้า ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเก้า วันที่หนึ่ง
ครับ
และก็วันที่สาม
อืม
หกรอบ เรา
หกรอบ
มาลุ้นกันแต่ละรอบแต่ละรอบแต่ละรอบ แต่ส่วนมากถ้าเปิดใหม่เนี่ย เปิดทุกครั้ง
ครับ
รอบแรก รอบแรกของซองของซองอ่ะ ชอบออก
ครับ
เออมันก็เป็นเรื่องแปลกเนาะ
จะไม่ค่อยพลาดเท่าไหร่นะ
ไม่ค่อยพลาด
เออคนเขาคนเขาก็จะจะจ้องอันนี้อันนี้
ครับ เขาก็เขาบางคนเขาก็รอซองที่สิบเก้าสิบเก้าครับ
จาก รอรอซองสิบเก้า
ครับ
ถูกผิดผมก็ไม่รู้เนาะแต่ว่าเลขเลขมันออกอย่างนั้นจริงๆครับ เอฟ ซี โทรมาแล้วเดี๋ยว เอฟ ซี โทรมาจากชลบุรี อันนี้ซองซองที่สิบเก้า
โชว์ซองก่อนนะ
โชว์ซองมันจะไม่ให้ซองตัวเลขนะ ซองที่สิบเก้า
ครับสองที่สิบเก้าเนาะพี่น้องพร้อมหรือยัง
ครับซองที่
ซองละล้านหวยลาวนะคะ
ครับพี่น้องครับพร้อมหรือยังเนาะ
ซองละล้านพันตลอดเป็นซองละล้านกีบอย่าคิดว่าเป็นซอง
หวยลาว <chuckles>
ล้านไทย <laughs> เดี๋ยวดราม่ากันอีกว่ามีเงินล้านแล้วจะไปซื้อซองมาทำไม
ค่ะ
<laughs>
จริงๆซองนี้มันซองละล้านกีบ
ค่ะ แต่ก่อนก็มีคอมเมนต์เนาะแบบนี้ล่ะ
โอ้คอมเมนต์หนักเลย
ครับ
เออแต่ก่อนเนี่ย
ผมเจอช่อง
เอาลงใหม่ๆเนี่ยคอมเมนต์หนักมาก
คอม โอ้ โหหนักผมโดนโดนหนักหนักมากๆเลยอะ
เขายังไม่เข้าใจนะท่านเนาะ
ไม่ยังไม่เข้าใจ
ลงใหม่ๆคนดูสามล้าน คนดูหลายช่อง YouTube ก็หลายช่อง ของพี่ที่มาถ่ายที่จากอะไรอุดรพี่ปองปองก็ เหยียบแสนคนดูอาจารย์ที่แก่นก็เกือบแสน
ครับ
พี่สมุทรตกสามแสนคนสุรินทร์เพชรพารวยก็ หลายหมื่นนะ ผมเจอคอมเมนต์หนักมากว่ามีเงินล้านซื้อมาทำไม
อืม
เป็นเงินล้านกีบล้านกีบแค่พันกว่าบาท
ครับ
อย่างผมถวายพระอาจารย์มาทีงวดหนึ่งก็พันกว่า สองพัน
ครับ
ครับ
ก็คือเป็นการทำบุญในไปในตัวพันสองพัน เอฟ ซี รวมมั่ง ผมมั่ง เอฟ ซี รวมมั่งก็ถือว่าเล็กน้อยท่านได้เรียกร้องเป็นเลขสะพานบุญ ถูกให้ก็ได้ไม่ให้ก็ได้ บางคนเขาก็ช่วยค่าน้ำ
ครับ
นิดหน่อยช่วยค่าน้ำมันรถ ถ้ามากระทั่งยกมาไม่ได้ผมก็ต้องข้ามขับรถไปที่ช่องเม็ก
ครับ
ถ้าเข้ามาได้ผมก็ ประหยัดค่าใช้จ่ายนิดหนึ่งแต่ก็ต้องให้ค่าน้ำมันรถเขาอยู่ดี เพราะว่าจุดกำเนิดแรกคือแกเอามาให้มันจะยกเอามาให้เป็นเลขพระอาจารย์นี่ไม่ใช่เลขผมเป็นเลข สองล้านกีบเลขลาวโดยตรง ก็ขอบคุณในระยะเวลาประมาณหนึ่งปี มาถึงสองที่สิบเก้าเนาะ
ครับ
เกือบปีก็อยู่โยงคงกับพัน เอฟ ซี ก็หนาแน่นอยู่
ครับ
ครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกัน
ครับ ลุ้นซองที่สิบเก้าพร้อมหรือยังครับ
อยากดูเลขอะไรนี่
ลุ้นครับลุ้นลุ้นลุ้น
ลุ้นไหม
อืม
อ่ะ
เปิดครับเปิดเปิดแล้วเปิดแล้ว
ถูกใจหรือเปล่า
ซองที่สิบ
เปิดแล
ไม่รู้นี่
เก้า
นี่ครับ
้วซองละล้านผ่านตลอด
นี่เลขเลขพระอาจารย์มา เราล้านพันตลอด
ซองที่สิบ เก้าครับพี่น้องครับ
ครับสองที่สิบเก้า
โอ้โห
เก้าสี่หนึ่ง สามตัวนะเก้าสี่หนึ่งกับสองแปดหก ถ้าสี่ถ้าไอ้สองตัวก็เจ็ดเก้าสองห้า
ครับ
แล้วก็หกสองศูนย์สาม เลขนี้พระอาจารย์เขียนให้มายังไงรับตำแหน่งไม่ได้เขียนมายังไงก็ให้ อยู่ตำแหน่งนั้น
ครับ
ปรับเปลี่ยนไม่ได้นะท่านเนาะ
ครับ เปลี่ยนไม่ได้แต่ถ้า คนคนดูก็ชอบดูว่าจากเก้าสี่หนึ่งเนี่ย บางคนก็ซื้อเจ็ดเก้าสี่หนึ่งเกิดแตกสี่ตัวมันจะมีเจ็ด
อืม
แต่ผมเคยสงสัยเหมือนกันแหละ ทำไมมีเก้าสี่หนึ่งแล้วต้องมีเจ็ดเก้าคือถ้าเป็นเจ็ดออกเจ็ดตัว เจ็ดเก้าสี่หนึ่งถ้าสองแปดเนี่ยอย่างเก้าเนี่ยเกิดหกสองแปดหก นี่เป็นเลขที่เหมือนเหมือนกันไว้
ครับผม
แต่เราเปิดซองแรกชอบออกแถวบน ครับ
รอบแรกคือวันที่สิบสองยี่สิบสองเนาะค่ะเนาะรอบแรกวันที่ยี่สิบสอง
ยี่สิบสอง รอบแรกวันที่ยี่สิบสองยี่แล้วก็ยี่สิบห้านี่วันศุกร์ จันทร์พุธศุกร์ จันทร์พุธ ครับ
ตัวนี้รวมรวมไทยด้วยไหมครับ
ไม่รวมนะลาวอย่างเดียว
อืมวันนี้ลาวอย่างเดียว
ครับ
เราอย่างเดียวเนาะ
แต่ก่อนเคยรวมไทยแล้วออกไทยออกนอยคนซื้อตามมันตรงนั้นหมด
ครับ
<laughs>
นี่เอาลาวอย่างเดียว
ครับ
เพราะว่าออก ถ้าเปิดใหม่แล้วออกทุกรอบอ่ะผมก็ไม่เปิดเปิดครั้งแรกชอบออกอันนี้อันนี้เรื่องจริงนะไม่ได้โกหก
ครับ
อันนี้ไปเอามาจากประเทศลาวเลยบ่ค่ะ
เจลาวโดยตรง
เป็นสูตรคำนวณหรือเป็นสูตรหยัง
เป็นสูตรของพระอาจารย์ที่อาจจะนั่งสมาธิ
เพิ่นนั่งสมาธิ
ใช่นั่งสมาธิ เป็นเลขที่ไม่เหมือนใครซื้อหกรอบหกครั้งแล้วหกรอบ ซื้อตัวเดิมมันจำง่ายบอกว่า
นี่ใช่
อืม
ซื้อหกครั้งเนี่ยแต่ว่าซื้อหกรอบ
มีมีการออกซ้ำได้นะท่านเนาะ
ออกซ้ำได้รอบก่อนที่ออกห้าเก้าก็ยังออกซ้ำได้
ครับ
แต่งวดนี้ผมว่าเลข น่าจะออกเกือบทุกตัวผมคิดว่า
สวย
ต้องเลขสวยนะเพราะว่าเลข
ครับ
นี่ตัดศูนย์สามแต่ก็มีสิทธิ์มาเพราะว่า
แล้วก็
ก็แย้งมัคทายกกันว่าทำไมได้ศูนย์สามพระอาจารย์เขียนให้อย่างมาอย่างนี้เอามาตาม
อืม
ทุกครั้งที่ออกคลิปเขาก็ดูอยู่ฝั่งลาวนี่ดูหลายคน
โอ้
มี เอฟ ซี จากฝั่งลาวเขาก็ตามกัน
ครับ
ครับ
ครับเป็น เลขนี้แต่ก่อนก่อนที่ยังไม่มาน่ะ มัคทายกอะเอาให้ญาติพี่น้องฝั่งลาว ซื้อเหมือนกัน
โอ
มัน้ก็ถูกไว เขาก็เลยฝากผมมา
อืม
ช่องนารีภักดีกับช่องเพชรรวยเคยมาถ่ายทำแล้วตอนนั้น
ครับ
ก็ถูกหลายรอบตอนนั้นเก้าสองหรือเก้าห้ามาหลายรอบ
ครับ
ก็ถือว่าเป็น มิติใหม่เริ่มใหม่มาถ่ายอีกก็เข้าอีก
ค่ะ
ขอผมคิดว่าถ้า
ค่ะ
น่าจะเข้าสามตัวแตกมา
เออถ้ามีผู้หญิงมาถ่ายด้วยอยากแตกสามตัว <laughs> เพราะว่าเราก่อนมาถ่ายแต่สองคนเนาะ
เออ น่าจะสามตัวแตกเลยรอบแรก เออ
ค่ะ
เลยแตกแต่สองตัวตอนนี้ถ้ามา
วันนี้มีนารีภักดีเข้ามาร่วมด้วยเพชรพารวย
ค่ะ รอบแรกนี่ลุ้นเนาะวันที่ยี่สิบสอง
ครับ
ที่ยี่สิบสองเรามาลุ้นกัน
ลุ้นกันเนาะค่ะเนาะ
วันที่ยี่สิบสองเนี่ย
ว่าสิเข้าสามตัวหรือสองตัว
ช่างจรวดชอบตัวไหนครับพี่เนาะ
ผมชอบเก้าสี่หนึ่ง
อืม
เก้าสี่หนึ่ง
เก้าสี่หนึ่งเจ็ดเก้า
ยี่สิบสองนะครับวันศุกร์เนาะ
วันศุกร์ ศุกร์ก็ต้องมีเนี่ยผมชอบเก้าสี่หนึ่งชอบแถวบนถือว่าชอบแถวบนแล้วกันนะ
อืมชอบแถวบน
วันศุกร์ชอบชอบแถวบน เก้าสี่หนึ่งเรามาลุ้นกันสองที่สิบเก้า เพราะว่า ไม่รู้มันไม่ คือไม่ค่อยพลาดอะเปิดซองรอบแรกแล้วชอบเข้าอันนี้ผมก็ไม่รู้คือมันเป็นอย่างนั้นมาจริงๆ
พลาดน้อยเนาะ
ครับ
ครับ
เพราะถ้างั้น ไม่อยู่ยงคงกระพันถึงสองที่สิบเก้านะ
ครับ
ครับผม
ต่อเกือบปีแล้วที่ที่เราอยู่ด้วยกันมาไม่ไม่เคยทิ้งกันคือ เอฟ ซี ก็ยังหนาแน่น ก็เข้ามาดูตลอด เอฟ ซี มีตั้งแต่วัยสามสิบขึ้นถึงวัยเจ็ดสิบ
<chuckles>
เอฟ ซี เนี่ย วัยตั้งแต่ผมว่านะ สามสิบขึ้นถึงแปดสิบ
ครับ ครับ
มีแต่สายบุญเท่านั้นเลยที่ที่มาได้ร่วมบุญกันมาเรื่อยๆคนละเล็กคนละน้อย
<chuckles> ครับ
ยี่สิบสามสิบ
ครับ
ร้อยหนึ่งสองร้อยก็คือได้ช่วยกัน เป็นเป็นเรียกว่าเป็นเลขที่
เลขสะพานบุญนะท่านเนาะ
เลขสะพานบุญคนเราหวยไม่ได้ถูกกันง่ายๆนะ
ใช่ครับท่าน
ต้องมีบุญกันจริงๆถึงถูกเลขมีเป็นพันตัว เลขมีเป็นร้อยตัวถ้าไม่มีบุญผมว่าโอ้
ใช่
จะไหนเราจะถูกแต่ว่าด้วยด้วยบุญ บุญบารมีที่เรามีต่อกันบุญบุญสัมพันธ์กัน
ครับ
ถึงได้ถูก งวดสองที่สิบเก้าเนี่ยมาถ่ายสามคนผมว่าขอให้แตกสามตัว
สาธุ
อืม
ครับก็
สาธุ
สาธุสาธุ
ถือว่า ครับสาธุอยากให้แตกสามตัวเพราะว่า อยากให้ เอฟ ซี ทุกคนโชคดีเราก็ได้มีกำลังใจทำคลิป
ครับ
ค่ะ
ไม่อยากให้ผิดเลยแม้แต่งวดเดียววันนี้จากจาก
ครับ
ค่ะ
ใจจริงเลย
เอาเดี๋ยวเอา สอบถามช่างหญิงนั่นเนาะ
ครับ